ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง
มาหน่อยน้อง น้องวัดใจเอาค่าวิ่งมาเลย วัดใจค่าวิ่งน้อง จัดไป น้อง92 1ตัวว่ะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ92แต่อีก2ตัวนี่คือเหี้ยเลยครับอีก2ตัวนี่คือจบแล้วอ่ะ <laughs> คือลุ้นไม่ได้แล้วอ่ะอีก2ตัวนี่คือปล่อยทิ้งเลยครับขอดูตำแหน่งหน่อยแล้วกัน LW ไลอันกิกเหรอสตอยขอบ ริวโดไม่ใช่แน่ริวโดแม่งไม่วิ่ง92หรอก ไลอันกิกสตอยขอบเลขตัวหลัง หุยเฮ้ย เย้ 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 ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดน้อง ในที่สุดน้อง น้อง โกรธน้อง <laughs> อย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธน้องอย่าโกรธน้องอย่าโกรธอย่าโกรธอย่างน้อยๆต่อชีวิตให้น้องกูจะเลิกแหล่ไม่เลิกแหล่อยู่แล้ว <laughs> กูจะไม่ไหวอยู่แล้ว นะโอเคน้องมาแพ็คที่13ครับ โอเคโอเค อย่าโกรธน้องอย่าโกรธน้อง ปั๊มโอเค renovate ทีมน้องสายฟรีเรียบร้อยครับผมเลวานดินโยนำทัพเดอะเอทกองหลังตัวใหม่ครับมึงดูเมียกนานยิ้มพร้อมเซฟมึงดู พร้อมเซฟอะไร <laughs> คู่กลางเป็นเอมเร่แคนกับฟิลิปลาม ปีกสองข้างเป็นคีเอซ่ากับเวเด้แล้วก็ดินโยเลวานโอเค โอ้ อิตาลี 4-4-2 ว่ะ
サッカーファンの皆さん、こんばんは。キックオフの時間が近づいてきました。
เชียซ่าแบบมาอยู่ทีมนี้ดูมีชีวิตชีวาเลยว่ะ
絶好のコンディションの中で行われる選手ですか。
เชียร์แล้ว
プレーで
คุยอะไรวะ
素晴らしいシュートが決まりました。
คุยวิกฟุต3ไม่ใช่เหรอแทมมี่อับบราฮัมอ่ะ
しましたね。
โอ้โห
これはキーパー
ไอ้เหี้ยเมียกนาแม่งโคตรกระโปงเลยว่ะ ไป
仕掛けてくるのか。
โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับผม โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี
試合は白熱するでしょう。
โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี
視線が中に行った。さあ出すか。さあどこから攻めるでしょうか。
โอ้ยเฮียจิมสวยจังวะ
いい攻めでしたが、ここでディフェンスに阻止されました。後半戦の開始です。Ronaldinho。
วอลเกอร์ สวยงาม ขาอ่อนขาอ่อน เหมือนแม่งกับขาซ้ายเตะแล้วไปโดนขาขวาแล้วมันสะบัดขามันสะบัดออกมาโดนลูกบอลออกอะ
プレーを見てみましょう。
วันศุกร์เหรอเหมือนวันศุกร์คล้ายๆกับWhat If อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
しっかりと決めました。ナビル・スキル。
เหี้ยไหลเหี้ยอะไรวะเนี่ย
このシュートで追いつけるか。
แม่งเอ้ยคุย
ここで
จิ้มบอลแล้วไหลเข้าไปเฉยเลยครับ โอ้
試合は
ยเหี้ยไหลไปเข้าทางเขาเฉยกู เซ็งเลยลูกนี้
エムレジャン。さあリードできるか。
โอ้ยเคซ่า
身を挺してブロック。危機を脱しました。
ได้อยู่ โอ้โหกูให้เลวานไอ้เหี้ย
ここはカットしました。ピンチをしのぎます。
โอ้ยเสมอเลยเหี้ย
試合終了のホイッスル。
แม่งผมเซ็งลูกสองมากเลยว่ะ
合う結
อุ้ย พี่ปรับมุมกล้องยังไงโคออฟ20ครับ
サッカーファンの皆さん、お待たせしました。
เบชิเช่หลุดไม่ ลูกเมื่อกี้มันเบชิเช่มันไม่ได้หลุดหรอกครับเกมมันบังคับผมโดน
大勢のサポーターが押し寄せたスタジアムは
คือลูกแบบเฮงซวยอ่ะเราเข้าไปแท็กแล้วแม่งบอลแม่งไหลไปเข้าทางเขาเฉยอะไรเงี้ย
実況は西岡明彦。コーナーキックが
เลวานโดฟสกี้ โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้ โรเบิร์ตเลวานโดฟสกี้
カンセロ、ボール
โหเฮียดีเอทกูประกบใครวะ
ゴール。フィニッシュは完璧なボレーでした。
ดีเอทมันวิ่งออกมาประกบใครวะดีเอทไอ้เหี้ยกูถามจริงดีเอท
エヴァン、ここでフィニッシュか。
สวย Ronaldinho โคตรเอา Ronaldinho
を動かせるゴールが決まりました。
600K ไอคอนดีๆโหไม่มีเลยครับมีแค่พอใช้ได้อะ โทเลนเบิร์ดเดย์โดอินฟอร์มคืนนี้เหรอผมว่าซัวเบิร์ดครับ
試合再開です。これは入
โอ้ยเฮียโดนเพจหนักเลยว่ะ
決まると思いましたが、運がなかったですね。
โดนเพจหนักเลยครับ
入って
แงะบอลไม่ออกเลยเล่นบอลเลียนไม่ได้เลย
この選手がまた決めました。
เอ้า ตีเสมอแล้วออกมุทฮาซิดดาฟิก ตีเสมอแล้วออก กระจอกนี่หว่า <laughs> ไม่ไหววะเยอะเกิน เกือบ full icon แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง
皆さんこんばんは。今夜は激戦必至の好カードをお送りします。この試合を楽しみにしてい
แม่งเจอแบบ gameplay แบบชาวไทยเข้าไปแทบร้องไอสัตว์อุ๊ยสวยสวยสวยเซฟแรกสวยมากเลย <laughs> เจอ connection Thailand เข้าไปเหี้ยแทบร้องไห้ แม่งจะหลุด mark ตลอด สั้นเหนือวะอุ้ยตัดโฉบสวยครับ สวยครับสวยสวย มีวิธีกันไหมอ่ะก็พยายามกดโอทิ้งเลยอย่างห่วงบอลครับ ดีเอ็ดกูเข้าบอลคว่ำแล้วเจ็บ
グリーズマン。
<laughs> แล้วเจ็บ แล้วเอมเรชานลงมาหน่อยเรียบร้อยตำแหน่งดีเอทเรียบร้อยดีเอท เรียบร้อยดีเอท อะไรของมึง แม่งไปเข้าบอลเขาไม่ได้บอลไม่พอแม่งเจ็บแล้วเพื่อนก็ลงมาซ้อนมันไม่ทัน อะไรของมึงดีเอท สวยเบิ้ลเงินสวย ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าประตูมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะกูดูแต่ตัวใน
セーブですね。
เลวานผมขายทุกอย่างที่มีทรัพย์สินทุกอย่าง
ナショナルが2で危機を脱し
สวย โอ้โหไม่แม่นฟิลิปลามวีฟุต3 กดหายเรียบร้อยแม่งยิงคมจังวะ
チャンスシュート。試合終盤、同点に追いセットプレーを生かして
<laughs> จะเสมอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเผื่อจะแพ้ครับ
ボールを近くの味方へ。
ไอ้สัส ดีเอทเอาเฮียดีเอทกดจ่ายไม่ออก กูเกือบแตก
試合終了のホイッスル。勝ち点を分け合う結果となり。
เปลี่ยนทีมใหม่เล่น3นัดเสมอ3นัด สรุปมันดีไหมเนี่ย ดีเอท ดีเอท จากมุมมองของดีเอท ดีเอท ดีเอทนี่เขาไปสุดเส้นแล้วดีเอทคืออยู่กลางสนามอยู่เลย ดีเอท ตอนลุกมาหน้าตามุ่งมั่นอยู่นะ มุ่งมั่นอยู่นะ มุ่งมั่นอยู่นะตอนลุกมาครับ stat มันก็ดีนะ วิ่ง 85 defense 85 physical 94 strength แม่ง 99 ครับ action 94 intercept กูไม่แปลกใจเลยเหี้ยทำไมแม่งราคา 20,000 กว่า ผมไม่แปลกใจเลยครับกูไม่เซอร์ไพรส์ใดๆทั้งนั้นครับ กูเข้าใจเลยทำไมราคา 20,000 มึงไป มึงไป มึงไป
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม